สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยมีวิธีการใช้การทำคลิป short นะคะในแอปแอปหนึ่งค่ะ แอปนี้ก็คือมีลูกเล่นมากมายเลยนะคะ ก็จะชื่อว่าแอป capcut นั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับในการทำคลิป short มากๆเลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะที่นุ้ยลองทำไปแล้ว คือนุ้ยเลือก template ที่ในแอปของ capcut นี้นะคะ ก็มีตัวอย่าง1ตัวอย่างเป็นตัวมี2ตัวอย่าง ก็จะเป็นลักษณะของสมมุติว่าเราต้องการใช้เป็นคลิปที่เป็นตัวการ์ตูนนะคะ เพราะว่านุ้ยวาดภาพเนาะ นุ้ยก็อยากทำเป็นตัวการ์ตูนนะคะ ก็จะมีฟีเจอร์ให้เราเลือก ขั้นตอนนะคะก็คือว่าเราดาวน์โหลดแอป capcut เลยค่ะ จาก Play Store แล้วก็ App Store นะคะสำหรับ iOS เนอะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เราก็เปิดแอปเข้ามาค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะเลื่อนเห็น template นะคะของแอปนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีหลายสไตล์มากเลยสำหรับ template หรือว่าแม่แบบของเขานะคะ เนี่ยสมมุติว่าเรามีลักษณะของอันนี้เราจะทำมันลักษณะของอาหารเนาะ ก็จะเอาอาหารหรือว่าเป็นแนววาดภาพก็ได้ค่ะ เรามาเลือก template ได้ template หนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพจากในเครื่องโทรศัพท์ของเราอะค่ะ อันนี้สามารถทำได้ในมือถือเลยนะคะ แล้วก็เลือกภาพต่างๆ ที่เราต้องการที่จะเอาพวกภาพนี้เข้าไปใน template ตัวนี้ ซึ่งเขาจะบอกนะคะว่าเราจะเห็นใช่ไหมคะว่าเนี่ยเขาจะมีภาพว่าคุณต้องเอาภาพไปทั้งหมด4ภาพนะสำหรับสายอาหารเนอะนุ้ยก็จะเอาภาพขนมที่นุ้ยทำไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ4ภาพ หลังจากนั้นแล้วก็กดปุ่มค่ะ กดปุ่มสีเขียวก็เป็น next ระบบเขาก็จะทำการประเมินผลนะคะ เป็นวิดีโอให้เราเลย หลังจากนั้นแล้วเราก็กด export ค่ะ export นี้เขาก็จะอันนี้มันขึ้นกับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะว่าเราจะ export ใช้เวลามากน้อยขนาดไหนอะค่ะ ก็เขาก็จะดำเนินการ export ให้เราตั้งแต่ 0% ถึง 100% เลยนะคะ ในตามคลิปเลยค่ะอันนี้สำหรับคนที่เป็นอาจจะทำเป็นแนวอาหารนะคะ สำหรับแนวอาหารก็จะมี template ให้เลือกหลายๆ template เลยเหมือนกัน แต่นุ้ยทำขนมเนอะนุ้ยก็ชอบ template นี้เพราะมันน่ารักดี มันมีรูปสัตว์อะไรด้วย มันก็ทำให้ภาพของเราอะค่ะ มีเพิ่มความน่ารักเนอะ มีกิมมิคให้กับรูปภาพเราของเราได้เพิ่มขึ้นเนอะ ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นภาพที่คิดว่าตัวเองชอบลักษณะแบบนี้ ก็เลยเลือก template นี้นะคะ หลังจากพอเราได้ครบเราโหลดได้ 100% แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีแอป TikTok นะคะ เราสามารถไปแชร์ที่แอป TikTok ได้เลยนะคะ แต่นุ้ยไม่ได้เล่นแอป TikTok นะคะ นุ้ยก็เลยไม่ได้แชร์ไปที่แอป TikTok ค่ะนี่เห็นไหมคะว่าเห็นไหม ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสัตว์เลี้ยงเนอะเราก็จะเอา template แบบเดิมก็ได้ค่ะ แล้วก็จะเอาภาพที่เป็นรูปสัตว์ใส่เข้าไปเนอะแล้วก็อีกแบบหนึ่งสำหรับสายนักวาดการ์ตูนนะคะ หรือจะเอาภาพของเราอะค่ะเป็นแนวการ์ตูนนะ ก็สำหรับนุ้ยเนอะก็ทำภาพลูกเล่นเป็นการ์ตูน ภาพนี้สำหรับใช้ทำสติกเกอร์ไลน์อะค่ะก็จะเอาภาพพวกนี้แหละลองเอามาทำใน template ของแอป capcut เนาะ ก็ระบบเขาก็จะดาวน์โหลดให้เราไปหลังจากที่เราเลือกรูปภาพแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะว่าลักษณะ template ที่เราเลือกคือลักษณะเป็นแนววาดภาพการ์ตูน เราก็เลือกภาพที่เราถ่ายธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แอปก็จะแปลงให้เราเป็นตัวการ์ตูนไปเองได้เลยค่ะเนี่ยตามคลิปเลย ก็น่าสนุกดีนะคะสำหรับคนที่ชอบลักษณะแนววาดภาพนี้เนาะแล้วก็เช่นเดียวกันค่ะหลังจาก Export เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถแชร์ไปในแอป TikTok ก็ได้นะคะเนี่ยเขาก็จะ Export ให้เราตั้งแต่ 0% ถึง 100% ได้เลย แล้วเราก็จะมีภาพไว้สำหรับแชร์ ก็เอามาทำเป็นคลิป short ก็ได้ค่ะ คือก็จะไม่เกิน 1 นาทีเนาะ ก็สนุกดีค่ะสำหรับคนที่ชอบลักษณะให้ภาพของตัวเองเป็นแนวการ์ตูนเนาะสำหรับนุ้ยก็มีเหมือนกันเพราะนุ้ยจะเอาไปลักษณะของ วาดภาพในการ์ตูนอีกทีหนึ่งแล้วนุ้ยก็จะไปโพสต์เพื่อที่จะให้ลูกค้าเขาเห็นนะคะว่าถ้าเกิดคุณต้องการทำภาพกับตัวเองเป็นการ์ตูนไหมอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะในแอปนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เราเลือกรูปภาพอีกรูปภาพหนึ่งเนาะรูปภาพอื่นรูปภาพไหนก็ได้ค่ะที่เราชอบนะอันนี้คือทำตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่งลักษณะถ้าเกิดว่าตามแบบตามคลิปไม่ทันเนาะเราก็สามารถดูซ้ำได้อันนี้จะทำเป็นตัวสติกเกอร์ไลน์เนาะเพราะว่าเป็นนัก creator ของสติกเกอร์ไลน์ด้วยอันนี้เราก็จะเลือกภาพอื่นน่ะค่ะก็ชอบเป็นลักษณะของแนวการ์ตูนมีความรู้สึกว่ามันน่ารักดีประมาณเนี้ยมันแปลงภาพเราเป็นการ์ตูนได้ด้วยแล้วมันก็ประหยัดเวลาให้เราในการวาดภาพเนาะ เนี่ยค่ะแอปเขาก็จะดำเนินการเปลี่ยนจากภาพเราที่เป็นภาพถ่ายนะคะเขาก็จะร่างๆให้มันเป็นภาพวาดได้เนี่ยเราก็จะมีภาพวาดได้อีกเหมือนกันก็คือเอามาจากภาพจริงของเราเนี่ยค่ะอันนี้คือใช้แค่รูปภาพรูปเดียวนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลองเล่นดูก็ได้ค่ะอาจจะเป็นภาพเราภาพหลานเราก็ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะแชร์ไปใน TikTok ก็ได้แต่นุ้ยไม่ได้แชร์ไปใน TikTok นะเพราะว่าไม่มี TikTok ไม่ชอบเล่น TikTok เต้นไม่เป็น <laughs> เนี่ยค่ะระบบเขาก็จะ Export ให้เราเลยตั้งแต่ 0% ถึง 100% เนาะซึ่งความเร็วในการโหลดก็ขึ้นอยู่กับปริมาณความเร็วในอินเทอร์เน็ตของเราด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยเนอะเราก็สามารถใช้แอป capcut เนี่ยค่ะเนี่ยทำเป็นวิดีโอ short ก็ได้ แล้วเราก็เพิ่มเข้าไปเนอะเป็นวิดีโอ short ให้เราเพิ่งลดเวลาในการถ่ายภาพ แล้วก็มีลูกเล่น template ให้เยอะเหมือนกัน แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใครมีครอบครัวนะคะ มีลูกมีหลานเล็กๆเนอะที่กำลังน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หาภาพที่เป็นลูกหลานเราเนาะคะแล้วก็เอามาลงใน template ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลย แล้วแต่เลยค่ะว่า template ของเขาน่ารักมากสำหรับเราเนอะเราก็เลือกรูปน้องหมาเนี่ยค่ะที่เป็นภาพวาดของเรา แล้วเราก็เอาภาพวาดเนี่ยค่ะ export ใส่เข้าไปซึ่งเขาจะบอกหมดเลยว่าต้องการใช้ภาพวาดกี่รูปนะคะเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะคะ มีความน่ารักหลากหลาย แล้วก็ประหยัดเวลาได้ด้วยค่ะนี่เลยค่ะสำหรับหน้าตาครอบครัวของเรานะคะ เราก็เป็นรูปน้องหมาเองค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มีลูกเล็กๆนะคะเนี่ยเราก็เอารูปภาพที่เป็นน้องหมาของเราเนี่ยนี่ก็คือรูปครอบครัวของเราเลยเป็นน้องหมาอย่างนี้นะคะ อยู่ในบ้านของเรา เราก็ export เข้ามาค่ะ จะเป็นภาพน่ารักน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะคะสำหรับแอป capcut ค่ะเขามี template น่ารักน่ารักมากมายเลยค่ะ แล้วก็สามารถไปทำวิดีโอเป็นคลิป short ได้นะคะ ก็ลดเวลาไปอีกได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามชมคลิปนะคะ เพื่อนๆทำแล้วก็คอมเมนต์กันบ้างนะคะว่าทำแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็จะมาให้คำแนะนำกันนะคะ หรือว่ามาอวดผลงานกันก็ได้ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ